วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวนะครับ แต่จริง ๆ แล้ว มันกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนเลย นั่นคือเรื่องของการเรียนรู้ครับ แต่อย่าเพิ่งนึกถึงภาพห้องเรียนหรือการสอบอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะวันนี้เราจะมองในมุมที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก เรามีเอกสารในมือเป็นตัวพรบส่งเสริมการเรียนรู้ปี 66 ฉบับเต็มจากราชกิจจาเลย แล้วก็มีเอกสารสรุปที่ช่วยย่อยประเด็นสำคัญสำคัญมาให้ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเจาะให้ลึกครับว่า กฎหมายใหม่ฉบับนี้คืออะไรทำไมถึงต้องมี แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการเรียนรู้ของคนไทย โดยเฉพาะการศึกษาที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรั้วโรงเรียนอีกต่อไปได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นการปรับกระบวนทัศน์เรื่องการศึกษาระดับชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ ทำไมอยู่ๆประเทศไทยถึงต้องมีกฎหมายส่งเสริมการเรียนรู้ฉบับใหม่ขึ้นมา แทนที่กฎหมายเดิมที่ก็ใช้อยู่ล่ะครับ มันมีปัญหาอะไรตรงไหนล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากโจทย์ใหญ่ในรัฐธรรมนูญเลยนะคะ ที่บอกว่ารัฐต้องดูแลให้คนไทยได้เรียนรู้กันตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่เด็กในโรงเรียน แต่หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำตามกฎหมายค่ะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดโดยสิ้นเชิง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ กฎหมายเดิมที่เน้นเรื่องการศึกษานอกระบบหรือกศนเนี่ย มันมีลักษณะเหมือนโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ คือมีไว้สำหรับดูแลรักษาคนป่วย หรือคนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาปกติ ให้กลับเข้ามามีวุฒิมีโอกาสอีกครั้ง
อ่าฮะ เป็นเหมือนตาข่ายรองรับคนที่พลาดโอกาสไป
ถูกต้องค่ะ แต่กฎหมายใหม่นี้เปลี่ยนมุมมองไปเลย เขามองว่าการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องของการซ่อม แต่เป็นเรื่องของการสร้างเสริม มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากโรงพยาบาล มาเป็นฟิตเนส หรือสวนสาธารณะที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ให้เข้ามาใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงขึ้น ให้เก่งขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระบบหรือนอกระบบก็ตาม นี่แหละค่ะที่เรียกว่า paradigm shift หรือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ จากการดูแลคนกลุ่มเล็ก ๆ ไปสู่การส่งเสริมคนทั้งประเทศ
โอ้โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ จากโรงพยาบาลกลายเป็นฟิตเนสสำหรับทุกคน และในเชิงโครงสร้างล่ะครับ การยกระดับจากสำนักงานกศน มาเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ อันนี้มันต่างกันแค่ชื่อให้ดูใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับ หรือว่าการเป็นกรมมันให้อำนาจหรือเครื่องมืออะไรที่ของเดิมไม่มีจริง
การเป็นกรมมีความหมายในทางปฏิบัติเยอะมากค่ะ 1. คือสถานะที่ชัดเจนขึ้น จากเดิมที่เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวง ตอนนี้กลายเป็นกรมที่มีอธิบดีเป็นของตัวเอง 2. คืออำนาจในการบริหารจัดการ โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณ กรมสามารถของงบประมาณได้โดยตรง มีความคล่องตัวในการผลักดันโครงการต่างๆ มากกว่าเดิมเยอะ และ 3 คือมีเสียงที่ดังขึ้นในการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ในระดับกรมด้วยกัน มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนจากภาครัฐว่า เรื่องนี้เป็นวาระสำคัญระดับชาติ ไม่ใช่แค่หน่วยงานเสริมอีกต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
คือทั้งเปลี่ยนวิธีคิดและอัปเกรดเครื่องมือไปพร้อม ๆ กันเลย ทีนี้พอเรามีฟิตเนสแห่งการเรียนรู้ที่ใหญ่ขึ้นแล้ว เมนูหรือคอร์สที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ประชาชนมีอะไรบ้างครับ การเรียนรู้ในความหมายใหม่นี้มันหน้าตาเป็นยังไง
กฎหมายฉบับนี้วางกรอบการเรียนรู้ไว้ 3 รูปแบบหลักๆ เลยค่ะ เหมือนเป็นเมนู 3 คอร์สให้เลือกตามความต้องการของแต่ละคนเลย ในเอกสารสรุปเขามีคำช่วยจำน่ารักๆ ด้วยนะคะว่า ตลอด พัด วุฒิ
ตลอดพัดฟุต โอเคครับ น่าสนใจดี มาลองเจาะทีละคอร์สกันเลยดีกว่า เริ่มที่ตลอดก่อนเลยครับ
ตลอดก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ เป้าหมายของคอร์สนี้คือการทำให้คนไทยเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ตามความสนใจ เพื่อให้ทันโลกและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มันอาจจะไม่ใช่การเรียนเพื่อเอาวุธหรือไปทำงานโดยตรงนะคะ แต่มันคือการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต เช่นผู้สูงอายุเรียนรู้วิธีใช้แอปธนาคารในมือถือ เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกโอนเงิน หรือคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เขาไปเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาเด็กผ่านคอร์สออนไลน์ฟรี เพื่อจะเข้าใจโลกมากขึ้น
เป็นการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือเติมเต็มความสนใจส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ แล้วคอร์สที่ 2 พัดล่ะครับ
พัฒคือการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองค่ะ อันนี้จะเน้นเรื่องทักษะหรือ skills เพื่อการทำงานโดยตรงเลย ตอบโจทย์เรื่อง reskill หรือ upskill ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่อยากเรียนทักษะการตลาดดิจิทัลเพิ่ม ช่างซ่อมรถที่อยากเรียนรู้การซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้า หรือเกษตรกรที่อยากเรียนการทำเกษตรอัจฉริยะ และที่น่าสนใจคือกฎหมายบังคับด้วยว่า ต้องมีระบบแนะแนวการเรียนและอาชีพควบคู่ไปด้วย ไม่ใช่แค่จัดคอร์สลอยๆ แต่ต้องมีคนช่วยชี้เป้าให้ด้วยว่าเรียนอะไรแล้วจะไปต่อยอดอาชีพอะไรได้บ้าง
อันนี้ดูจับต้องได้มากเลยครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับคนวัยทำงานมากๆ แล้วคอร์สสุดท้ายวุฒิ อันนี้น่าจะตรงตัวที่สุด
ใช่ค่ะ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นี่คือรูปแบบที่กลับไปทำหน้าที่ของโรงพยาบาล หรือตะข่ายรองรับทางสังคมที่ยังคงจำเป็นอยู่ค่ะ ออกแบบมาเพื่อกลุ่มคนที่หลุดจากระบบการศึกษาในโรงเรียนโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือครอบครัวก็ตาม เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับมาเรียนและได้รับวุฒิการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบเท่ากับคนที่เรียนในระบบปกติ เพื่อเป็นใบเบิกทางในการไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้น หรือใช้สมัครงานได้ เป็นการรับประกันว่าจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ
โอเคครับ ทั้ง 3 รูปแบบนี้ฟังดูครอบคลุมชีวิตคนตั้งแต่เกิดจนแก่เลย แต่ไอเดียดีๆ ก็ต้องการคนขับเคลื่อนที่ดีด้วย ผมเลยสงสัยว่าในทางปฏิบัติแล้ว ใครคือคนที่จะมาทำให้วิสัยทัศน์นี้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศครับ
กฎหมายนี้วางกลไกการขับเคลื่อนที่น่าสนใจมากค่ะ ผู้เล่นหลักๆ เลยคือ หน่วยจัดการเรียนรู้ ซึ่งก็คือหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยกันอย่างกศนอำเภอ กศนตำบลเดิมนั่นแหละค่ะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับต่างๆ แต่ผู้เล่นที่ดิฉันคิดว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ คืออีกคำหนึ่งค่ะคำว่าภาคีเครือข่าย
คำนี้ผมเห็นในเอกสารแล้วรู้สึกว่ามันเปิดกว้างมากๆเลยนะครับ
กว้างมากจริง ๆ ค่ะ และคำว่าบุคคลอื่นใดที่อยู่ในคำนิยามนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ มันหมายความว่าปราชญ์ชาวบ้านที่เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรในหมู่บ้าน โปรแกรมเมอร์ฟรีแลนซ์ที่อยากเปิดคอร์สสอนเขียนโค้ดเบื้องต้นในห้องสมุดชุมชนช่วงสุดสัปดาห์ หรือแม้แต่ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มือดีที่อยากถ่ายทอดวิชาให้เด็ก ๆ ที่สนใจ ทุกคนนี้คือภาคีเครือข่ายได้หมดเลยค่ะ มันคือการปลดล็อกคลังความรู้มหาศาลที่อยู่นอกระบบการศึกษาอย่างแท้จริง
แนวคิดเรื่องคลายคลายคลายนี้ฟังดูดีมากเลยครับ ที่เปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วม แต่ก็แอบกังวลเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะควบคุมคุณภาพการสอนจากบุคคลอื่นใด ที่อาจจะเก่งในเรื่องของเขา แต่ไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพครูได้ยังไง กฎหมายมีกลไกอะไรมารองรับตรงนี้ไหมครับ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะ คือกฎหมายไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนี้ไว้ชัดเป๊ะๆแต่เจตนารมณ์ของมันคือการสร้างความยืดหยุ่น ในทางปฏิบัติกรมส่งเสริมการเรียนรู้และหน่วยงานในพื้นที่ จะต้องสร้างกลไกขึ้นมารองรับค่ะ อาจจะไม่ใช่การควบคุมแบบเข้มงวดเหมือนในระบบโรงเรียน แต่อาจจะเป็นในรูปแบบของการรับรองหลักสูตร การประเมินผลผู้สอน หรือการจัดอบรมเทคนิคการถ่ายทอดความรู้ให้ค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากคุณมีใบอนุญาตไหม ไปเป็นความรู้ของคุณเป็นของจริง และถ่ายทอดได้หรือไม่มากกว่าค่ะ
น่าสนใจครับ คือเชื่อมั่นในความเชี่ยวชาญจริงมากกว่าใบปริญญา ซึ่งก็สอดคล้องกับอีกประเด็นที่ผมเห็นในกฎหมาย คือการเปิดให้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาสอนได้โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการปลดล็อกครั้งใหญ่เลย ดิฉันเคยเจอเคสของปราชญ์ชาวบ้านที่สานตะกร้าเก่งระดับประเทศ แต่เขามาสอนในโรงเรียนไม่ได้ เพราะไม่มีวุฒิครู กฎหมายนี้จะมาปลดล็อกคนแบบนี้ให้เอาความรู้มาส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ได้โดยตรงเลย และกลไกที่จะทำให้เรื่องภาคีเครือข่ายเป็นจริงได้ก็คือ คณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดที่มีผู้ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประธานค่ะ ในคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้มีแค่คนจากกระทรวงศึกษา แต่ดึงคนจากกระทรวงเกษตรกรรม พัฒนาสังคม แรงงาน และที่สำคัญคือมีผู้แทนจากภาคีเครือข่ายเข้าร่วมด้วย นี่คือภาพสะท้อนว่าการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันทั้งจังหวัด
โอ้โห พอพูดถึงการเทียบโอนประสบการณ์ได้นี่ผมนึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งเลยครับ เขาเป็นช่างภาพฝีมือดีมากทำงานมาเป็น 10 ปี แต่ไม่มีวุฒิปริญญา แบบนี้หมายความว่าประสบการณ์ถ่ายภาพที่เขาสั่งสมมา สามารถเอามาเทียบเป็นหน่วยกิตเพื่อเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้จริงๆเหรอครับ มันทำงานยังไง
ทางปฏิบัติ เพื่อนของคุณอาจจะต้องรวบรวมแฟ้มผลงานหรือ portfolio เข้าไปนำเสนอต่อคณะกรรมการของหน่วยจัดการเรียนรู้ หรืออาจจะต้องมีการทดสอบภาคปฏิบัติ เพื่อประเมินระดับความสามารถ จากนั้นคณะกรรมการก็จะเทียบว่าทักษะที่เขามีนั้นเทียบเท่ากับวิชาอะไรบ้างในหลักสูตร ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการเรียนไปได้มหาศาลเลย นี่คือการทลายกำแพงระหว่างความรู้ในตำรากับความรู้จากชีวิตจริงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
สุดยอดเลยครับ มันทำให้คนที่เก่งจากประสบการณ์จริงรู้สึกว่าความรู้ของเขามีคุณค่า และได้รับการยอมรับในระบบด้วย พอเห็นภาพรวมของโครงสร้างและกลไกใหม่ที่ยืดหยุ่นขนาดนี้แล้ว ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วช่วงเปลี่ยนผ่านล่ะครับ การย้ายบ้านครั้งใหญ่จากกศนเดิมมาสู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ใหม่ กฎหมายจัดการเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ จะวุ่นวายไหม
เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ทีมร่างกฎหมายเขาคิดมาค่อนข้างรอบคอบ มีบทเฉพาะกาลที่วางรากฐานการเปลี่ยนแปลงไว้อย่างราบรื่นมากค่ะ เขาใช้หลักการยกมาทั้งยวงเลย คือในมาตรา 28 ระบุชัดเจนว่าทรัพย์สินงบประมาณหนี้สินและที่สำคัญคือบุคลากรทั้งหมดของกศนเดิม จะถูกโอนไปสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ
เรียกว่าย้ายบ้านกันทั้งหลัง พนักงานต้องไม่กลัวตกงาน
ประมาณนั้นเลยค่ะ และเพื่อให้การบริหารงานต่อเนื่อง ในช่วงแรก ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกศนเดิม ก็จะมาทำหน้าที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ไปก่อน ส่วนหน่วยงานในพื้นที่ทั่วประเทศ ก็ให้ทำหน้าที่เป็นหน่วยจัดการเรียนรู้ไปพลางก่อนทันที เพื่อให้การบริการประชาชนไม่สะดุดแม้แต่วันเดียว และยังมีการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยนะคะ อย่างการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด ต้องทำให้เสร็จภายใน 90 วันนับแต่กฎหมายมีผลบังคับใช้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะให้กลไกใหม่เริ่มทำงานได้เร็วๆที่สุดค่ะ
ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนประเทศไทยไปอย่างไรครับ
ถ้าให้สรุปนะคะ ดิฉันคิดว่ามันคือการเปลี่ยนจุดยืนของการศึกษาภาครัฐครั้งประวัติศาสตร์เลยค่ะ 1. จากการดูแลคนนอกโรงเรียนเป็นหลัก สู่การสร้างระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกคน 2. จากการทำงานของหน่วยงานเดียวคือกระทรวงศึกษาธิการ สู่การร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในสังคม และ 3. จากการสร้างระบบที่ตายตัว มีกฎเกณฑ์เข้มงวด ไปสู่การสร้างระบบที่ยืดหยุ่น เข้าถึงง่าย และยอมรับความรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะมาจากห้องเรียน ห้องทำงาน หรือจากประสบการณ์ชีวิตจริงก็ตาม
เป็นการมองการเรียนรู้ที่กว้างขึ้น และโอบรับทุกคนอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ มันสอดคล้องกับแนวโน้มของโลกที่เราต่างก็รู้ว่าความรู้ที่เรียนมาในมหาวิทยาลัยมันหมดอายุเร็วมาก การเรียนรู้จึงไม่ได้สิ้นสุดในห้องเรียนอีกต่อไป แต่มันคือกระบวนการต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อปรับตัวให้ทันโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ สิ่งที่กฎหมายฉบับนี้พยายามสร้างขึ้นมาก็คือระบบนิเวศการเรียนรู้ หรือ learning ecosystem ที่แข็งแรงที่โอบรับคนทุกกลุ่มทุกวัย ให้สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือทำอาชีพอะไรก็ตาม
คำว่าระบบนิเวศนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ มาทำให้เราเห็นภาพว่าทุกส่วนเชื่อมโยงและเกื้อกูลกันหมด ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อกฎหมายฉบับนี้เปิดประตูให้ภาคีเครือข่าย ซึ่งก็คือคนธรรมดาอย่างเราๆ สามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้จัดหรือผู้สอนในระบบนิเวศนี้ได้คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในตัวของเราแต่ละคนมีความรู้ภูมิปัญญาหรือทักษะเฉพาะทางอะไร ที่เราหลงใหลและทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน ที่สามารถนำมาแบ่งปันและกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศการเรียนรู้ใหม่นี้ได้บ้าง